ผู้โดยสารยังเยอะเหมือนเคยนะครับวันนี้ ชุดนี้แล้วก็มีด้านหน้าอีกหลายคนเลย มีมีตู้สามยังมีเลย มีมียันตู้สามอ่ะ
ที่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งในทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะ
เอ้า
ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถขบวนที่สามหนึ่ง
แหมติดใจรถแดงเหรอ ติดใจรถแดงเหรอ
ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ
อ๋อ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
โตเก่าล้วนนะครับวันนี้
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลง
มีผู้โดยสาร ชั้นหนึ่งนะ และด้านนู้น
ทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง
และด้านนู้น
โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สามเจ็ดและสี่ห้าอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สู่ไปทางสถานีสุไหงโกลกและ Padang Besar ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้สารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้ตู้แดวูมานะครับแต่ได้ รถปรับปรุงใหม่มาด้วยฮะ ปรับปรุงใหม่มีปลั๊กทุกที่นั่งนะฮะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่หยุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานี Langsuan สุดปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองประดุกคลองบางตาลโพงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้สารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีการรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองหกสอง รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีหัวหินสุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกสถานีคลองบางคลานสถานีพรหมเหนือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ